สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะมาขยายต้นหอมที่กินดอกนะคะ ที่บีได้ทำการปลูกเอาไว้ลงในแปลงผักค่ะ เขาก็เริ่มแตกแขนงแล้วนะคะ แล้วก็บีก็จะขยายลงในกระถางค่ะ บีได้ปลูกเอาไว้ในแปลงผักนี้เป็นเวลานานมากเลยนะคะ เขาไม่มีดอกค่ะ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำว่า ลองขยายไปปลูกในกระถางดูนะคะ เผื่อว่าเขาจะมีดอกค่ะ ก็ทดลองกันไปเรื่อยๆนะคะ มาค่ะ ปลูกเอาไว้หลายเดือนมากแล้วค่ะ ในแปลงนี้ประมาณ 3-4 เดือนแล้ว เขาไม่เป็นดอกค่ะ ลองทดลองปลูกในกระถางดูนะคะ ในกระถางนี้ก็จะมีปุ๋ยหมักขี้ไก่กับปุ๋ยหมักใบไผ่ค่ะ ผสมกัน ผสมกันให้เข้ากัน เคล้ากันให้เข้ากันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต้นของเขาสมบูรณ์นะคะ สวยดีค่ะ อวบด้วย แต่ว่ามันไม่มีดอกค่ะ จะใช้วิธีการปลูกเหมือนต้นหอมแบ่งนะคะ โดยการตัดรากค่ะ แล้วก็ตัดใบค่ะ ใบก็เอาไปทำกับข้าวได้ ต้นใหญ่มากๆ ต้นสมบูรณ์มาก ทดลองกันไปเรื่อยๆค่ะ เผื่อว่าเขาจะเป็นดอกนะคะ เพราะมีพี่เขาแนะนำมาค่ะ ตอนแรกบีได้สั่งต้นพันธุ์มาจากในเฟซนะคะ ต้นนี้เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวได้ค่ะ แล้วก็มาแยกเป็นต้นๆนะคะ ไม่รู้ว่าครั้งนี้เขาจะเป็นดอกไหม มาคอยลุ้นติดตามผลกันต่อค่ะ ขอให้เขามีดอกนะคะ ของบีทำแบบง่ายๆ ปลูกแบบง่ายๆค่ะ ไม่มีสูตรนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ขุดๆถมๆ ดินที่ผสมลงในกระถางนี้ก็ไม่มีสูตรเป๊ะๆนะคะ คือจะกะเอาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทดลองปลูกเอาไว้ในกระถาง เดี๋ยวก็รดน้ำนะคะ คอยลุ้นติดตามผลไปกับบีไปด้วยกันค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ